สวัสดีครับทุกท่านครับ ห่างหายกันไปนานนะฮะไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ วันอังคารที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ผมบันทึกเทปบันทึกอ อยู่ที่ สวนตาคำก้อนอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ พอดีมีโอกาสมา กับพี่รุ่นพี่นะฮะก็ เลยมาพักอาศัยนอนที่นี่ด้วยพี่ก็ก็ก็ ชวนนอนที่นี่นะครับก็เดี๋ยวเเอาเป็นว่าบรรยากาศตอนนี้คือ วันอังคารนะฮะตามที่บอกนะครับเวลาเดี๋ยวผมดูก่อน สิบ สามนาฬิกาสี่สิบเอ่อสิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับตามนี้เลยนะฮะ ก็ จะพูดถึง การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สอง นัดที่สี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่นัดที่ห้านะครับผ่านมาแล้วสี่นัดนะครับก็คือเอ่อเขาจะแบ่งเป็นกรุ๊ปๆใช่ไหม เอาเป็นว่าอันนั้นพูดมาเยอะแล้วนะก็คือ รอบที่สองเนี่ยมันจะมีหลายกรุ๊ปนะครับ มีอยู่เก้ากลุ่มอ่ากลุ่มละสี่ทีมนะครับ อ่าเก้าสี่สามสิบหกก็สามสิบหกทีมนะครับก็จะเอาอันดับหนึ่งกับอันดับสองของกลุ่ม เข้ารอบที่สามนะฮะก็คือจะมีสิบแปดทีมเข้ารอบที่สามนะฮะจากเก้ากลุ่มนะฮะกลุ่มละสองทีมก็คืออันดับหนึ่งอันดับสองส่วนอันดับสามกับอันดับสี่ไม่ได้เข้ารอบนะครับไม่ได้เข้ารอบนะฮะ เราพูดถึงตอนนี้ <coughs> ทีมร่วมกลุ่มเราก็มีเกาหลีใต้มีจีนมีไทยมีสิงคโปร์นะฮะแข่งมาแล้วสี่นัดนะครับมาแล้วสี่นัดนะครับก็ถ้าดูตามตารางคะแนนตอนนี้สี่นัดนะฮะ เกาหลีใต้มีสิบคะแนนจีนมีเจ็ดคะแนนนะฮะไทยมีสี่คะแนน สิงคโปร์มีหนึ่งคะแนนดังนั้นเนี่ยเกาหลีใต้ไม่น่าจะมีปัญหาเข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วเข้าไปรอบสามแน่นอนอยู่แล้วจะแย่งกันเข้ารอบ อีก สองทีมก็คือจีนกับไทยแต่ตอนนี้สถานการณ์ของจีนเนี่ยจะได้เปรียบไทยอยู่เพราะว่าจีนมีคะแนนตุนอยู่ในมือตอนนี้นะแข่งไปสี่นัดนะฮะทุกทีมแข่งไปสี่นัดเท่ากันนะจีนมีอยู่เจ็ดคะแนนไทยมีอยู่สี่คะแนนซึ่ง ไทยเนี่ยตามหลังจีนอยู่สามคะแนนดังนั้นนัดต่อไปคือนัดที่ห้าที่จะแข่งกัน วันมะรืนเนี่ยนะฮะวัน วันพฤหัสบดีที่หกมิถุนายนเนี่ยนะที่เซินหยางนะฮะเซินหยางเมืองจีนนะฮะประเทศจีนนะครับแข่งกันทุ่ม ทุ่มครึ่งนะครับประมาณทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งอะผมจำเวลา ไม่ได้นะฮะเอาเอาเป็นว่าทุ่มหนึ่งก็เปิดทีวีรอเลยนะฮะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะถ้าจำไม่ผิด ก็ ไทยเป็นทีมเยือน ไปเยือนจีนนะฮะไปไกลมากก็ไม่รู้ไปแข่งกันทำไมที่เขื่อนยางไกลมากมีแฟนบอลไทยตามไปนะเท่าที่คาดการณ์นะ ไม่ต่ำสามร้อยคนครับ ที่เดินทางไปนะครับ ไปให้กำลังใจนักเตะไทยนะครับถ้านักเตะไทยได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้นักเตะไทยได้มีกำลังใจเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ ทีมไทย กำลังต้องการ แต้มเพื่อที่จะคือพูดง่ายๆว่าไทยถ้าชนะจีนอ่ะโอกาสเข้ารอบเนี่ย นัดต่อไปนัดนัดสุดท้ายเนี่ยไทยจะแข่งกับสิงคโปร์ส่วนจีนต้องไปแข่งกับเกาหลีใต้ดังนั้น ถ้าไทยชนะเนี่ย จากไทยตามจีนอยู่สามคะแนนนะ ไทยมีสี่ใช่ไหมฮะจีนมีเจ็ดไทยก็จะได้เพิ่มอีกสามคะแนนก็คือจะมีคะแนนเท่ากับจีนคือเจ็ดคะแนนเท่ากันส่วนนัดสุดท้ายก็ว่าก็ก็ไปตัดสินกันในนัดสุดท้ายคือนัดที่หกนั่นน่ะ ซึ่ง จีนจะไปแข่งกับเกาหลีใต้แล้วไทยเป็นเจ้าบ้านแข่งกับสิงคโปร์ในสัปดาห์หน้านะวันที่สิบเอ็ดนะครับดังนั้นนัดนี้สำคัญนะนัดนี้สำคัญมากสำคัญทั้งกับจีนทั้งกับไทยนั่นน่ะ ก็คือว่าถ้าไทยแพ้นี่คือจบเลยเพราะว่าเราตามเขาอยู่สามคะแนนใช่ไหมถ้าเราแพ้เนี่ยจีนจะหนีออกไปเป็นหกคะแนนแล้วพอหกคะแนนเนี่ยนัดสุดท้ายเนี่ย ถึงไทยจะชนะก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความหมายที่จะเข้ารอบแล้วอ่าไม่มีผลต่อการเข้ารอบของไทยแล้วก็คือยังไงถ้าไทยแพ้เนี่ยตกรอบแน่นอนเอาอย่างนี้แต่ถ้าไทยชนะเนี่ย โอกาสเข้ารอบก็ ยังสูสีก้ำกึ่งอยู่ แต่นัดสุดท้ายก็อย่างว่าเนี่ย ถ้าจะบอกว่า จีนเจอเกาหลีใต้แล้วไทยเปิดบ้านรับสิงคโปร์ใครมีโอกาสมากกว่ากันท่านก็คงจะทราบนะอันนี้คงไม่ต้องกล่าวถึงกันมากแต่ว่านัดนี้ไทยห้ามแพ้ไทยห้ามแพ้โดยเด็ดขาดนะไทยต้องอย่างน้อยที่สุดนะถ้าไม่ ชนะนะก็อย่าแพ้ต้องเสมอไว้ก่อนเราไปลุ้นกันนัดสุดท้ายอีกทีหนึ่งเผื่อ เกาหลีใต้ไปยำจีนแล้วไทยก็ชนะสิงคโปร์นะก็จะมีแต้มมาเท่ากันอีกเหมือนกันนะฮะดังนั้นนัดนี้ ไทยห้ามแพ้ถ้าไทย ชนะได้จะดีมากให้กำลังใจนักเตะไทยครับเจอกันครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ